รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ LSM99STAR นะครับโกงไม่มี happy แน่นอนมีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลากันนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมมาด้วยทุนเพียง300 บาทเท่านั้นนะเรามาดูกันว่า300 บาทของเราเนี่ยวันนี้เราสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับผมอ่ะตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับผมจัดไก่มากันเลย300เข้ามาแบบงงๆผมก็จัดไก่ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องทำพิธีอะไรเยอะแยะนะครับผมอ่ะ ลองดูถ้ารอบนี้ไก่หมดก็คือแบบ ถ้าผิดก็ผิดเลยนะ900โอ้โหไก่ถูกเฉยเลย นี่ครับผมมันจะมีวิธีการสอนเล่นนะครับในทุกๆเกมทุกๆเกมจะมีวิธีการสอนเล่นไปเลย นะครับผมมันจะอยู่ในหน้าเกมเลยนะครับนี่ไม่หน้าเกมก็ตรงเมนูเกมนะครับมันจะมีสอนให้หมดเลย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับหรือว่า เพื่อนคนไหนนะครับผมที่แบบดูแบบแล้วงงๆว่านี่มันเป็นภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ไม่เข้าใจนะครับก็ดูช่องผมได้เหมือนกันนะครับช่องผมคือผมพยายามจะสอนให้เพื่อนๆเล่นเป็นด้วยนะครับแต่ว่าเกม มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับมันเล่นง่ายมากๆเลยครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับแค่ดูคลิปผมเนี่ยดูผมเล่นผมว่าดูคลิปเดียวก็เล่นเป็นแล้วนะครับคือเกมมันเล่นง่ายมากนะครับ นี่เมื่อกี้แทงกุ้งไปนะครับออกปูเฉยเลย โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ห้องเต็มไปนะห้องเกือบเต็มอ่ะขาดคนเดียวนะห้องนี้ โอเคเดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาเต็มแหละ โอเคเราจัดกุ้งไปอีก150ครับมา กุ้งเดียวไปเลย150มา น่าจะมีคนแทงกุ้งเหมือนผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาครับกุ้งมาหน่อยนี่ไงกุ้งมาจริงด้วย สวยครับ ได้มา300นะครับโอเคตอนนี้เป็น 1,000 ละ มี 1,000 บาทแล้วอยากทุน300เนี่ยก็ถอนได้เลยนะครับ แต่ว่าผมสำหรับผมมันยังนะยังเลย ต้องจัดต่อนะครับ เอาอะไรเดี๋ยวรอบนี้เอาอะไรดีเอาอะไรดีเดี๋ยวดูเพื่อนเขาจัดก่อนนะว่าเพื่อนเอาอะไรเยอะสุด เพื่อนเขาเอาเป็นกุ้งอีกแล้วนะกุ้งเยอะสุด แต่ว่าเราลอง อ้าว <laughs> เอาหลุดเฉยเลยหลุดเฉยเลยโอเคโอเค ต้องรอเกมใหม่ ห้องเดิมไหมเนี่ยน่าจะห้องเดิมนะ โอ้ออกปูจริงด้วยโอ้โห เสียดายเสียดาย โอเคมา เอาเป็นไก่50 บาท โอเคมาครับ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนที่อยากเล่นเกมน้ำเต้าปูปลาแบบนี้เหมือนผมนะครับผมก็ให้แอดไลน์ @99v6 นะครับจะมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงตามที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับผมก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเค เมื่อกี้ก็เสียไปนะครับ ไม่เป็นไร เสียรอบเดียวนะครับ เอาเป็นไก่แล้วกันมาครับ150 บาท รอบนี้มันต้องออกไก่แล้วนะ คิดว่านะครับผมก็เลยจัดไป150เลยไม่รู้ได้หรือเปล่า โอ้โห จริงวันนี้โอ้โหออก3เลยอ่ะ โอ้ถ้าคนที่แทงนั้นแบบโอ้โหน่าจะได้เยอะแน่ โอ้โหสุดๆมีคูณ 1.5 ด้วย โอ้โห นี่ จัดไปเลยครับเหรียญ300 บาท โอ้โหเมื่อกี้ออกเหรียญเลยอะ ออกเหรียญแบบ3อันเลยไม่ค่อยได้เห็นนะเนี่ยโอ้โห มา เหรียญมาไหม เหรียญมาครับคู่ด้วย สวย ได้มา900อีกแล้ว โอเค เยี่ยมไปเลย โอเคมาต่อมาต่อมาต่อโอ้ยหนุกหนุกหนุกโอ้ยเกมนี้มันสนุกนะครับลุ้นดี มารอบนี้เอาเป็นไก่แล้วกันครับ50 บาทอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ลองดูลองดู มาครับ ปึ๊บโอ้โหปลา โอ้โหทำไมห้องนี้มันออกแบบ3โอ้โหอะไรวะ เสียละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะพอแค่นี้ละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย